พัฒนาการด้านการเคลม เขมรโหนฟีโบนัคชีออกไปถึงระดับกาแล็กซี่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเนี่ยเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงอย่างกัมพูชา กับพัฒนาการการเคลมของพวกเขานั่นแหละครับ อ่ะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็จะมีประเทศเราเนาะที่โดนหนักๆ หลังๆก็ลามไปประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับ แล้วก็ออกนอกอาเซียนไปบอกเป็นต้นกำเนิดอินเดีย ล่าสุดก็เห็นว่าเคลมงิ้วอันเป็นการแสดงโบราณประจำชาติของพี่ใหญ่อย่างจีนไปแล้ว แต่ยังครับ เท่านั้นยังไม่ยิ่งใหญ่สมกับความเป็นอาณาจักรศูนย์กลางจักรวาล เพราะว่าล่าสุดพวกเขาได้โหนฟีโบนัคชีนะครับ ขึ้นไปถึงระดับกาแล็กซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้นะครับมันเริ่มต้นจากเพจขายอีบุ๊กนะครับ อันเป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลความรู้ของผู้คนในประเทศกัมพูชาเนี่ย เขาได้โพสต์ขายของตามปกติ แต่ว่ามีโพสต์หนึ่งของเขานะครับ เป็นแบบนี้ครับ ส่วนของรูปภาพเนี่ยมาจากปราสาทหิน น่าจะเป็นส่วนของหน้าบันนะครับ ถ้าผมเรียกผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วย ซึ่งมีส่วนปลายขดเนี่ยเป็นรูปก้นหอย คู่กับอีกรูปหนึ่งเป็นรูปกาแล็กซี่ทางช้างเผือก พร้อมกับสเกล Golden Ratio หรืออัตราส่วนทองคำของฟิโบนัคชีนะครับ ซึ่งพวกเขาน่าจะสื่อว่าหน้าบันปราสาทของพวกเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากขดก้นหอยของกาแล็กซี่ หรือบางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะสื่อว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นค้นพบ Golden Ratio ก่อนที่ฟิโบนัคชีจะพบซะอีกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ และนอกจากสองรูปนี้แล้วนะครับ ยังมีในส่วนของข้อความอีกว่า เขมรมีอะไร เขมรมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขมรมีการก่อสร้างวัดโบราณที่ดีที่สุดในโลก เขมรมีศิลปะที่ดี สดใส ประติมากรรม ดอกไม้ แฟนซี การออกแบบที่ยอดเยี่ยม ที่ชาวต่างชาติทุกคนชื่นชม เขมรมีวรรณคดี ภาษาเขมรเป็นภาษาส่วนตัว เขมรมีประเพณีของกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง ควรภาคภูมิใจ เขมรมีเผ่าพันธุ์นักรบ นักวิชาการ และศิลปินที่ทุกคนไม่สามารถเลียนแบบได้ เขมรมีคุณธรรมและปลอดภัยมาตั้งแต่ต้น เขมรมีดินแดนสุวรรณภูมิอันเป็นมงคลแก่เกษตรกรทั่วประเทศ ฉันเป็นคนเขมร ชาวเขมร เจ้าของนครวัด และฉันยังคงดูแลมรดกทางวัฒนธรรมเขมรต่อไป เพื่อไม่ให้ถูกบิดเบือนหรือทำลาย ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อความโฆษณาอีบุ๊กของเขาเนี่ย ผมว่าโพสต์เนี้ยเขาก็คงจะดูเข้าใจกลุ่มเป้าหมายดีนะครับ รู้ว่าชาวเขมรเนี่ยชอบอะไรแบบนี้ แต่ว่างานนี้ผมว่ามันดีเกินคาดไปเยอะเลยครับ เพราะนอกจากคนเขมรแล้ว ชาวไทยและอาเซียนก็แห่มากันพรึบเลยทีเดียว เรามาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์เด็ดๆของชาวไทยกันก่อนเลยนะครับ คนไทยท่านแรกนะครับ เข้ามาบอกว่า ก่อนจะเป็นบ้าเชิญรับยาทุกช่องเลยค่ะ ท่านต่อมานะครับบอกว่า โห เขมรคือต้นกำเนิดระบบสุริยะเลยเหรอ มันสุดยอดมากๆ ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศต่างๆที่เขาเจริญ ก่อนเขาสรุปว่าอะไรเป็นอะไร จะเริ่มต้นจากการศึกษาหาข้อมูล หลักฐานมาสนับสนุนว่ามันเป็นมายังไง มีข้อเท็จจริงอย่างไร พี่เขมรไม่ต้องศึกษาอะไร ไม่มี ไม่สนใจ แค่เอาธงชาติมาแปะ จบเลย แต่ดันเชื่อกันด้วยนะ ยอมใจจริงๆ ท่านต่อมาเข้ามาบอกว่า จินตนาการเกิดขึ้นได้ในถุงพลาสติก พร้อมสินค้าไทยตรา สาม เค เท่านี้ทุกอย่างก็อยู่ในมือเรา ครับ แล้วเราลองข้ามฝั่งประเทศมาดูคอมเมนต์ของชาวเขมรกันอีกสัก สี่ห้า คนนะครับ บอกเลยว่าบางคนก็เหนือความคาดหมาย คนแรกเขาบอกว่าทุกอย่างเกือบจะถูกขโมยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเพราะทุกอย่างมันดีมาก พวกเขาเลยต้องการมัน น่าจะหมายถึงคนไทยนะครับผม ท่านต่อมาบอกว่า นครวัดเปรียบเหมือนมีอารยธรรมชั้นสูง มีอาณาจักรเป็นของตัวเอง นครวัดเท่ากับผู้คุ้มกัน คนเหยียบย่ำไม่ใช่ของพวกเขา ดังนั้นโปรดใช้คำว่านครวัดให้ดียิ่งขึ้นและสง่างามมากยิ่งขึ้น ท่านต่อมานะครับบอกว่าเป็นผลดีต่อเกษตรกร แต่ขาดน้ำทำนาทุกปีเลย ท่านต่อมาบอกว่า เขมรมีเบียร์กัมพูชา เบียร์ประจำชาติ ความภาคภูมิใจของชาตินะครับ ท่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ เขาเข้ามาตั้งคำถามว่า โบราณรู้ได้อย่างไรว่ากาแล็กซี่หน้าตาเป็นอย่างไร ครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่ามีเหนือความคาดหมายก็คือมีคนที่ไม่คล้อยตามแบบตะโกน original original อย่างเดียวกันอยู่บ้างนะครับ อย่างสามท่านสุดท้ายเนี่ยที่ยกมาเป็นตัวอย่างก็กล้าแย้งและก็ตั้งคำถามนะครับ ถ้าหากมีคนแบบนี้เยอะๆเนี่ยประเทศของเขาผมว่าน่าจะดีขึ้น แล้วถ้าหากว่าจะให้ผมตอบคอมเมนต์นะครับ ผมจะตั้งคำถามต่อข้อความในโพสต์นั้นแบบเรียงข้อเลยว่า ข้อที่หนึ่ง เขมรมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลองไปถามยูเนสโกที่เคารพของคุณดูนะครับว่ารู้จักสีเทพไหม สอง เขมรมีการก่อสร้างวัดโบราณที่ดีที่สุดในโลก เอ่อ ลองไปดูญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีถึง สองพัน ปีเนี่ยยังกริบอยู่เลยครับ ทั้งสถาปัตยกรรมก็มีเอกลักษณ์ด้วย นั่นเพราะว่าเขาสร้างเองเลยซ่อมเองเป็นไงครับ สภาพก็เลยยังดีอยู่แบบนั้นถูกไหมล่ะครับ สาม เขมรมีศิลปะที่สดใส ประติมากรรมดอกไม้แฟนซี การออกแบบที่ยอดเยี่ยม ทุกคนต่างชาติต่างก็ชื่นชม ต่างก็ชื่นชม แล้วทำไมตอนเศรษฐีเขมรแต่งงานถึงต้องมาจ้าง organize จากประเทศไทยไปจัดให้ล่ะครับ แถมยังชมนักชมหนาว่าสวยยังกับอยู่บนสวรรค์นะครับ สี่ เขมรมีประเพณีและกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องควรภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจแล้วก็แสดงความภาคภูมิใจด้วยการทิ้งโจรชนำทำไมเพราะว่าอยากได้สงกรานต์แบบไทยอย่างนั้นนะเหรอครับ ห้า เขมรมีวรรณคดีในภาษาของตัวเองอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าก็ยังขอยูเนสโกว่าให้ประเทศไทยเนี่ยช่วยแบ่งบทรามเกียรติ์เพราะไม่มีส่วนของพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาทั้งที่เป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยนะครับ หก เขมรมีเผ่าพันธุ์นักรบนักวิชาการและศิลปินที่ทุกคนไม่สามารถเลียนแบบได้ แต่ว่านักร้องของตัวเองเนี่ยก๊อปเพลงดังจากทั่วโลกโดยไม่สนใจลิขสิทธิ์หรือว่าจรรยาบรรณหรือความละอายอะไรเลยเนี่ยนะครับ แล้วไหนเผ่าพันธุ์นักรบทำไมตกเป็นเมืองขึ้นของ ต่างชาติมาตลอดล่ะครับ เจ็ด เขมรมีคุณธรรมและปลอดภัยมาตั้งแต่ต้น แต่ในความเป็นจริงแล้วโลกเขาสำรวจออกมาแล้วว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอยู่ในอันดับรองสุดท้ายของโลกเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับเขมรมีแผ่นดินสุวรรณภูมิอันเป็นมงคลต่อเกษตรกร แล้วทำไมหน้าแล้งก็แล้งทุกปีซีเกมก็แทบไม่มีน้ำกินพอหน้าฝนก็เห็นออกข่าวว่าน้ำท่วมทุกปีเหมือนกันล่ะครับ เฮ้ยมันย้อนแย้งกันไปหมดทุกข้อเลยนะครับ แบบนี้ประชาชนคนบ้านเขาก็ยังเชื่อได้อีกเนาะเหมือนสื่อก็โพสต์เรื่องมาหลอกคนในชาติแล้วพวกเขาก็เอาไปหลอกตัวเองต่อและตอนนี้พวกเขาก็พัฒนาไปถึงระดับกาแล็กซี่กันแล้วนะครับเราก็ต้องจับตากันดูว่าพวกเขาจะใช้เวลาอีกนานไหมในการเคลมกาแล็กซี่ทั้งหมดแล้วก้าวไปสู่ระดับจักรวาลต่อไปนะครับ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่าในวันนี้นะครับท่านใดฟังแล้วมีความรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้และก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ